สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในตะวันออกกลางนะครับโดยเฉพาะทะเลแดงเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ามันตะลุมบอนกันหรือเปล่าหรือว่ามาลุมมาตุ้มนะสวนกันไปสวนกันมานะครับระหว่างสหรัฐอังกฤษกับฮูตีนะก็บางวันฮูตีโจมตีบางวันก็สหรัฐอังกฤษก็โจมตีเข้าไปนะ ในเยเมนนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับว่าไปถึงไหนกันแล้วภัยคุกคามที่น่าสะพรึงใหม่ของกบฏฮูตีนะต่อสหรัฐและก็อิสราเอลนะภายหลังการโจมตีต่างๆติดต่อกันนะสามารถที่จะจมศัตรูนะครับจุดๆนะครับสหรัฐนะครับจะบุกรุกรานเยเมนหรือไม่เครื่องหมายคำถามกบฏฮูตีกล่าวว่าพร้อมที่จะต่อสู้นะครับ บรรดานักรบฮูตีของเยเมนนะแสดงโชว์ให้ชมนะครับถึงความกล้าหาญนะครับฤทธิ์นะทางการทหารของพวกเขา นะสามารถที่จะจมบรรดาเรือข้าศึกศัตรูนะการเตือนครั้งใหม่ของฮูตี กบฏฮูตีนะครับได้ปล่อยหนึ่งวิดีโอใหม่แสดงโชว์ให้ชมนะครับถึงความกล้าหาญนะของทางการทหารท่ามกลางความตึงเครียดต่างๆในตะวันออกกลางการซ้อมรบของฮูตีนะครับได้ถูกตั้งนะหัว ชื่อว่านะครับการต่อสู้นะของการพิชิตนะที่ให้สัญญาและก็การ ทำจิฮัดนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์วิดีโอนั้นนะครับแสดงบรรดานักรบติดอาวุธนะกำลังระเบิดนะบรรดายานยนต์หุ้มเกราะต่างๆนะกับธงชาติอเมริกันสหรัฐนะครับได้กำลังทุบกบฏฮูตีนะจากทางอากาศเหนือบรรดาการโจมตีต่างๆนะครับต่อบรรดาการ จัดส่งทางเรือนะทะเลแดง การซ้อมรบนั้นนะครับเป็นข้อความที่ชัดเจนนะครับของฮูตีสู่สหรัฐนะครับว่า กบฏนั้นนะครับพร้อมนะสำหรับการต่อสู้ทางภาคพื้นดินแต่สหรัฐนะครับมาถึงขณะนี้เนี่ยยังไม่มีแผนการนะครับที่จะเอาทหารเข้าสู่ภาคพื้นดินในเยเมน กบฏฮูตีนะครับได้ท้าทายสหรัฐไปก่อนหน้านี้ที่จะต่อสู้นะกับกลุ่มนั้นเนี่ยบนภาคพื้นดินแทนที่นะบรรดาการโจมตีต่างๆทางอากาศ รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศนะครับของฮูตีนะครับฮัตซีนอัลเอสซีนะครับได้กล่าวว่าพวกเขานะสามารถที่จะทำการจมนะบรรดาเรือแล้วก็เรือบรรทุกต่างๆนะครับของข้าศึกศัตรูจากจุดใดๆบนชายฝั่งของเยเมนไปสู่ที่ตั้งใดๆในทะเลแดงทะเลอาระเบียและก็ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ภัยคุกคามใหม่ของฮูตีนะกล่าวโดยนะครับฮัตซีนอัลเอสซีนะรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศนะครับของฮูตีว่า ด้วยอำนาจนะครับของพระเจ้านะพวกเรานะสามารถที่จะจมบรรดาเรือและเรือรบต่างๆ จากจุดใดๆนะบนแผ่นดินใหญ่ของเยเมนสู่จุดใดๆในภูมิภาคทะเลแดงทะเลอาหรับและก็ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแต่พวกเรานะครับปล่อยสิ่งนั้นนะครับ สำหรับนะครับ เวลาในคราวต่อไปนะพวกเรานะยังคงมุ่งมั่นนะต่อสันติภาพด้วยปริมาณที่น้อยที่สุดนะครับของการขยายตัวบานปลายที่เป็นไปได้ ซาน่านะครับอย่างแน่นอนที่สุดจะส่งเสริมสนับสนุนนะการปรับเปลี่ยนนะครับที่ต้องการในพฤติกรรมของอเมริกัน นะที่มุ่งต่อประเทศของพวกเราเยเมนและก็ปาเลสไตน์ ฮูตีนะครับต้องการอิสราเอลให้ยุตินะสงครามของพวกเขาต่อกาซาและยกเลิกนะครับการยึดครองของการปิดล้อมปาเลสไตน์นั้น การโจมตีต่างๆนะครับต่อ บรรดาการขนส่งทางเรือทะเลแดงได้มีผลกระทบทางร้ายที่รุนแรงนะครับต่อการค้าตะวันออกและก็ตะวันตก ราคาน้ำมันนะครับยังได้เพิ่มสูงขึ้น ใน การตื่นขึ้นนะครับของการโจมตีต่อบรรดาการขนส่งทางเรือนานาชาติในทะเลแดงอีกด้วยนะครับบ้านข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็คือฮูตีไม่ยอมนั่นเองนะก็ก่อนที่เป็นข่าวนี้นะครับก็คือ ฮูตีก็โจมตีไปที่เรือนะบรรทุกนะน้ำมัน ของอังกฤษนะครับแล้วก็โดนสวนกลับนะการโจมตีที่ท่าเรือของเขานะคราวนี้ฮูตีก็มาขู่อีกมาท้าสหรัฐนะครับว่า ถ้าพร้อมก็ส่งนะทหารทางภาคพื้นดินเข้ามาเลยนะเพราะว่า อย่ามัวแต่โจมตีทางอากาศนะเพราะว่าฮูตีพร้อมรบละในทางภาคพื้นดินนะแต่สหรัฐเนี่ยบอกไม่มีแผนนะครับที่จะส่งเข้าไปนะที่จะเข้าไป ในเยเมนนะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ